ท่านประโยค,คาวาจรทั้งหลาย <c oughs> และบรรดาเพื่อนพี่สุสำเนินทั้งหลาย <c oughs> เวลาการที่จะเจริญพระกรรมาฐาน <c oughs> ได้ใกล้เข้ามาแล้ว <c oughs> สำหรับวันนี้ก็อยจะขอพูดเรื่องนรก <c oughs> โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเรือเวจีมหานรกก่อนเพราะว่า <c oughs> ตามพระบาลี <c oughs> ที่ปรากฏมีมาท่านบอกว่าในเวจีมหานรกมีการเสวยทุกขเวทนาต่างๆกันหรือว่ามีท่าต่างกันไม่เหมือนกับคุมอื่นคุมอ,อื่นโดยมากมีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่นี่เวลาที่แปลภาษาบาลีก็ปรากฏว่าสงสัย ว่าทําไมนรกกลุมนี้จึงมีการสแสดงเสวยผลกรรมต่างกันจึงได้ติดต่อกับพระอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ท่านได้แนะนํามาบอกว่าลักษณะการเสวยทุกเวทนาในเวจีมหานารกนั้นที่เหมือนกันก็มีอย่างหนึ่งนั่นก็คือถูกหอกตรึงเหมือนกันทั้งหมด หมายความว่าจะขยับร่างกายไม่ได้เลยทัศนะของร่างกายที่ทรงอยู่แบบไหนก็ต้องทรงอยู่แบบนั้นไม่มีการไหวติงได้จะพลิกหน้าพลิกหลังขยับซ้ายขยับขวากลิ้งเกลือกไปมาเป็นการผ่อนปลนทุกเวทนาย่อมทำไม่ได้อันดับนี้ที่ว่าเหมือนกัน แต่ว่าพระบาลีท่านบอกว่าใครทําบาปแบบไหนก็ไปเสวยทุกขเวทนาแบบนั้นคือว่าเวลาทําบาปทำด้วยการยืนก็ยืนถูกตรึงปริหอกทำด้วยการนั่งก็ถูกหัางนั่งตรึงปริหอกถ้า,ากว่าทำด้วยการนอนก็ถูกตรึงบริหอกด้วยการนอน แลแล้วก็สงสัยว่าใครคนไหนจะทําบาปยืนทําอย่างเดียวนอนทําอย่างเดียวนั่งทําอย่างเดียวมันมีที่ไหนแต่ว่าพระอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านแนะนําชี้ให้ดูทัศนะของสัตว์ในนรกคําว่าชี้ให้ดูนี่หมายความว่าแนะนําให้ฟัง ย่ออย่างว่าท่านบอกว่าอย่างสมมติว่าอย่างทาเทวทัตคิดจ,จะประหัตประหารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าในขณะที่พระองค์ทรงเดินยงกลมอยู่ในขณะนั้นทเทวทัตก็จ้างคนไปสังหารองค์สมเด็จพระบรม,มครู ในบริการหนึ่งในขณะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังกำลังทรงเสด็จบินบบาตขณะที่ช้างนาลากิรีวิ่งมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับยืนอยู่เขาหวังจะสังหารองค์สมเด็จพระบรมครูในขณะที่ยังยืนเพราะการเดินก็ยืนเพราะคนนั่งนั่งเดินไม่ได้ เช่นนั้นพระเทวทัตเวลาที่ลงอเวจีมหานรกจึงต้องยืนกลางแขนกลางขาถูกหอกตรึงไวต้ติงไม่ได้เลยสำหรับท่านพระโกการิกะนั่นที่เป็นคู่หูก็องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลัง ขาร่วมคิดกับพระเทวทัตจะสังหารองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ากําลังแสดงวัรรมเทสนาโปรดพุทธบริษัทพระพุทธเจา้าทรงนั่งอยู่นั่งโกกาลิกะจึงได้หอกตรึงในลักษณะที่นั่งท่านชี้ให้ต่อไปเพราะว่าอย่างตามธรรมดานารกขุมใหญ่ ที่กล่าวว่าไม่ได้แจ้งชัดว่าทําบาปอะไรจรึงจะลงนรกขุมใหญ่นั้นบอกว่าเป็นการประมวลบาปบาปทุกอย่างที่ทํามาประมวลลงน,นรกขุมใหญ่ยังไม่จําแนกแจกออกไปในเมื่อพ้นจากนรกขุมใหญ่แล้วก็พ้นนรกบริวารแล้วไปตกยมโลภิยนนรก จึงจะแยกบาปชนิดนั้นลงคุมนั้นบาปชนิดนี้ลงคุมนี้เป็นอันว่านรกคุมใหญ่ทั้งหมดเป็นการลงโทษประเภทรวมที่จะลงโทษเป็นคุม 1, ค้มหนึ่งคุ้มสองคุ้มสาก็ทือได้แต่กดคุ้มกรรมของสัตว์ใครทำหนักบ้างน้อยบ้างนี่ท่านชีน้แนะนำให้บอกว่าเช่นสำหรับคนที่ฆ่าหมู คนประเภทนี้เวลาตกนรกเอามาพูดกันลักษณะของการฆ่าหมูก่อนลักษณะของการฆ่าหมูเขาต้องจับหมูนอนงายแล้วก็เชื่อคออย่างนี้เป็นต้น,นเวลาคนทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ท <c oughs> ตานบอกว่าต้องถูกให้จับนอนลงไป เมื่อนอนลงไปแล้วก็มีหอกตรึงขยับตัวไม่ได้เลยไฟไม่มาทั้งหทิศคือทิศตะวันสีแล้วข้างล่างข้างบนที่นอนก็นอนบนผ่นแผ่นเหล็กที่แดงโชนไปได้วยไฟแล้วในขณะเดียวกันก็มีมีดใหญ่ซุเปร์มีดของนรกเถือที่คอเชือดไปเฉือนมาคล้ายๆกับเลื่อยในโครงจักรที่เขาเลื่อยไม้ ทำอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาสัตว์ทั้งหลายที่มีทุกขเวทนาจะขยับกายเขาขยับไม่ได้ร้อนก็ร้อนเจ็บก็เจ็บอย่างนี้ท่านบอกว่าเป็นบาปในลักษณะที่ทำบาปลักษณะนอนนี่ความจริงผมแปลวลีผมก็สงสัยนึกคิดว่าคนนอนทำบาปแต่ว่าเป็นการทำบาปอยู่ในลักษณะนอน แต่กรพูดต่อไปบอกว่าคนที่ลงทําบาปแล้วก็ลงเอเวจีมหานรกเป็นกรรมหนักมากอย่างคนที่ทํากับข้าวเป็นแม่ครัวแล้วว่าฆ่าสัตว์ทุกวันฆ่าปลาบ้างฆ่าสัตว์ซึ่งไม่โตนักท่านบอกว่ากรรมอย่างนี้บางทีจะเห็นว่าเป็นการกระทําที่ไม่รุนแรงหรือว่าเป็นการฆ่าสัตว์เล็ก แต่ถ้าว่าถ้าทําเป็นอาจินตก,กรรมคือทําเป็นปกติทุกวันเมื่อทําทกรรมเป็นอาจินตก,กรรมเป็นปกติทุกวันก็ต้องลงอเวจีมหารนรกเหมือนกันจะฆ่าสัตว์น้อยจะฆ่าสัตว์มากก็ตามแต่ถ้าว่าอารมณ์ใจของบุคคลผู้นั้นเขาคิดอยู่เสมอว่าเวลาเช้าที่ทํากับข้าวจะฆ่าสัตว์ประเภทไหนทําเป็นอาหาร เวลาเย็นจะทำกับข้าวจะฆ่าสัตว์ประเภทไหนเป็นอาหารหรือว่าพ่อครัวแม่ครัวตามพัตตาคารก็ดำริจิตคิดอยู่เสมอว่าเราจะฆ่าสัตว์ประเภทไหนบ้างในวันพรุ่งนี้หรือในวันในวันนี้ที่เราจะทำอาหารขายเขาเพื่อประโยชน์ในการส่งชีพ จิตที่คิดอยู่อย่างนี้เป็นปกติเป็นที่ชื่อว่าเป็นอาจินกรรมคำเป็น็นกรรมการกระทําที่ทําจนชินคือว่าจิตครุ้นคิดอยู่เสมอบาปประเภทนี้ก็ลงอเวจีนหานรกเหมือนกันท่านก็เชี้ชวนให้ชมตามคําอธิบายของท่าน ว่าสัตว์นรกที่ประเภทนี้ที่ทุบหัวปลาและให้ตายแล้วก็ทำร้ายเค่เอาเนื้อมาทําเป็นพัตตาหารแต่รงนนรกในเวจีมหาน,นรกก็ถูกไฟเผาถูกหอกตรึงขยับกายไม่ได้แล้วก็มีค้อนใหญ่ทุบศิรษะจงกระทั่งแตกแยะลงไปเลือดไหลเมื่อศิสษะเหลวแล้วก็ประกอบเข้าเป็นรูปมาใหม่มันเป็นนขม้นมเองโดยอัตโนมัติ อย่างนี้เป็นปกติได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสแต่ไม่มีเวลาที่จะผ่อนคลายพอเต้นพูดถึงตอนนี้ก็ตกใจเหมือนกันว่าบรรดาแม่ครั้ทัลไลที่ติดในรถอาหารเรื่อบางท่านสัตว์ตายกินไม่ได้ต้องกินสัตว์เป็นจริงอร่อยไปย่งต้องไปเสวยทุกขเวทนาในนี้ชิ้นเดียวกัน ขอยกตัวอย่างแต่เพียงสั้นๆเพราะการชี้ชมของคณาจารย์ท่านมีอยู่มากยากที่จะพัฒน,นาให้จบได้ตอนนี้ก็เรามาดูกันว่าสําหรับคนที่ตกอเวจีมหานรกในสมัยที่องค์สมเด็จพระิชิตามานบรมศาสัดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชันอยู่เอาเฉพาะที่กรรมหนักจริงๆ หนักมากจนกระทั่งไม่ต้องรอความตายก็ตกนรกได้หมายความว่าเขาต้องตกนรกทั้งๆท,ท,ที่ร่างกายของเขายังไม่ตายมันเป็นกรำหนักท่านพวกนี้ก็คือหนึ่งพระเทวทัตสองพระโกกาลิกะขอโทษโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเทวทัตพระโกกาลิกะนี่ตายแล้วจึงลงนรก พระเทวทัตที่ลงนรกก็เพราะว่าหนึ่งมุ่งทำร้ายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอันดับแรกประกาศว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มากมากไพรด้วยาหารเออพระเทวทัตได้กราบทูลองค์สมเด็จพระวิชิตพิชิตมาน ว่าขอบรรดาพระท่างหลายจงอย่าฉันเนื้อสัตว์เพราะว่าพระที่ฉันเนื้อสัตว์เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ,บ้านทําบาปชาวบ,บ้านอยากจะได้บุญมากก็ราเอาท้าวอาหารที่มีรสอร่อยมาถวายพระ <c oughs> ก็ต้องฆ่าสัตว์มาถวายพระขอให้พระฉันแต่เพียงผักอย่างเดียวคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต อง,งสมเด็จพระธรรมสามิตรไม่ทรงอนุญาตทรงตัดว่าพระต้องทำตนเป็นคนเลี้ยงง่ายเขามีอาหารเช่นใดเราก็กินอย่างนั้นไม่ใช่ไปกะไปเกณฑ์ให้ชาบ้านมาทำเราไม่ได้บังคับให้ชาบ้านว่าต้องทำอาหารมีรสเลิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงฉันอาหารแม่แต่เป็นเดนที่ทรงตายกับพราหมณ์ว่าพราหม์เคยนำพัตตาหารไปองค์สมเด็จถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแบ่งคืออาหารที่ทำไว้บริโภคแต่แบ่งครึ่งไปความจริงไม่ใช่เป็นเดนแต่พราหม์ก็หนักใจว่าเอาอาหารประเภทนี้มาถวายองค์สมเด็จพระจอมไตร ยิ่งกราบทูลว่าอาหารประเภทนี้ที่ข้าพระพุทธเจ้ามาถวายไม่ใช่อาหารชั้นเลิศเสียแล้วเพราะอาหารมีจํากัดจึงต้องแบ่งมาถวายองค์สมเด็จพระบาททิพแก้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก,ก็กล่าวว่าพรามจะว่าแต่อาหารที่แบ่งเลยแม้แต่อาหารที่เธอบริโภคแล้วแต่มันเหลืออยู่มาถวายเราเรา,เราก็รับ แล้วก็มีอาน,นิสง์เหมือนกันอัน,นิสง์จะมีดีหรือไม่ดีมันขึ้นกับจิตใจคือนหนึ่งวัตถุทานบริสุทธิ์สองผู้ให้บริสุทธิ์สมผู้รับบริสุทธิ์ย่อมมีอาน,นิสง์มากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเคยชันพัตตาหารที่นางบุญทาสีทำเป็นจีได้แป้งกับรำผสมกัน แล้วหอยชายพกไปเมื่อเดินไปพบองค์สมเด็จพระพักตวันถวายพระองค์กระทรงรับวนพระฉันนี่การที่พระเทวทัตขอพรคราวนั้นองค์สมเด็จพระพักตวันไม่ทรงอนุญาตพระเทวทัตก็ประกาศโฆษณานินทาพระพุทธเจ้านี่เป็นโทษอันหนึ่งที่พระเทวทัตทำ และรายการที่สองพระเทวทัตปล่อยชาตินาราคีรีให้ไล่แทงพระพุทธเจ้าแต่พระนนเอานิ้วยันไว้ช้างก็ล้มลงรายการที่สามพระเทวทัตใช้เนายขมังทน,นูไปยิงพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศทนายขมังทน,นูทั้งหมดละพยศเป็นแล้วก็บรรพทเป็นพระ พระเทวทัตเจ็บใจจึงกริ้งหินให้ทับองคงสมเด็จพระจอมไตรแต่ก็มีก้อนหินขึ้นมารับไว้ก้อนหินสะเก็ดสะเก็ดก้กอนเล็กๆกระเด็นไปถูกพระบาทท่าองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาดห่อพระโลหิตแล้วต่อมาพระเทวทัตคบคิดกับพระโกกาลิกะทำสงให้แตกแยกกันไม่สามารถจะทำสังฆกรรมร่วมกันได้ เป็นอันว่าโทษเขว่าเท,เทวทัตหนักมากก็เลยไม่ต้องรอตายเอาไหน้าแผ่นดินก็สูบเอาว่าเทวทัตลงไปเ,เวจีมหานรกโดยที่ยังไม่ทันจะตายนี่ท่านหนึ่งและท่านที่สองก็คือท่านสุป,ปะพุทธคือพ่อของพระเทวทัตคนนี้ก็เป็นลุงของพระพุทธเจ้าเองเป็นพ่อเขาม่นนางพิมพา เมื่อระเทวทัตถูกธรณีสูกโกรธพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดจกัารแกล้งวันหนึ่งเมื่อองค์ตอนเช้าเขาทั้งหลายเหล่านั้นในฐาที่เป็นฐานฐานะที่เป็นพระราชารู้ว่าพระพุทธเจ้าจะทรงสเสด็จไปโปรดสัตว์คือิบญบาสายนั้นเขาหวังจะกั้นทางองค์สมเด็จพระพักวัน จึงได้พาลูนกน้องไปนั่งกินเหล้าขวางทางไม่ให้พระพุทธเจ้าทรงสเสด็จไปบิณฑบ,บาตได้เมื่องสมเด็จพระจอมไตรเห็นสุปาปพุทธาทำอย่างนั้นก็ทรงสเสด็จกลับในที่สุดวันที่เจ็ดหลังจากวันนั้นสุปาพุทธาก็ถูกธรณีสูกลัวเวจีมหานรกไม่ท่านหนึ่งก็คือนันทมานก นันทมานพนี่เป็นย่ากับท่านอุบนวรรณาเทรีคือท่านอุบนวรรณนาเทรีนี่เป็นพระรหันตามประวัติก็คือได้แก่แกันหาซึ่งเคยเป็นลูกของพระเดเจ้าในสมัยที่เป็นพระเวสันดร แต่เมื่อองสมเด็จพระชินวรมาตรัสในชาตินี้มาเกิดไม่ทันจึนไปเกิดเป็นลูกของมหาเศรษฐีมีความสวยงามมากมีพระราชาบ้างเศรษฐีบ้างทรงทูดมาขอกันมากมายท่านพ่อจึงเข้ามาถามว่าเจ้าจะตกลงกับใครท่านอุบลวรรณาเทรีก็บอกกับท่านพ่อว่าต้องการจะบวชพ่อก็ดีใจจะได้หมดเรื่อง ท่านมีรูปร่างสวยมากบวชแล้วไม่ใช่ก็สำเร็จอรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณสำหรับนันทมานพนี้เป็นหลานของท่านพ่อติดพันน์นะท่านอุบลวรรณนาเทรีมานานเวลานั้นเมื่อท่านบวชแล้วก็อยู่กับท่อมในป่าเวลาที่ท่านอุบลวรรณนาเทรีไปบินธบัตเขาก็ไปแอบอยู่ใต้เตียง เมื่อท่านกลับมาจากเป็นธำบายกำลังเหนื่อยขึ้นนอนพักบนเตียงเขาก็ข,ขึ้น้วยข่มขืนทำชำเรลพระอรหันต์ท่านบอกว่านันทมานพท่านจงอย่าเป็นผู้จิบหายที่เลยเขาก็ไม่ยอมสามารถทำจนได้แต่มันลงมาจากเตียงพอเท้าจดพื้นแผ่นดินก็ถูกทรณีสูบทันทีนี่เพราะถือท่านถือว่าเป็นกรรมหนักมาก แล้วท่านที่สีก่ก็ได้กันนันทยักษ์นี่พูดกันถึงว่าคนที่ตกนรกคือว่ายังไม่สิ้นลมปราณนันทยักษ์ก็เหนม,มาตายยักษ์เหออาะบนาอากาศหลังจากเฝ้าพราะเทวเวสวร์แล้วในขณะที่หอมาปรายกฏว่าอากาศสาวกเบื้องขวาขือองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วคือภาษาริบุตร กำลังเข้านิโรธาสมาบัติอยู่ปรากฏว่าอากาศช่องนั้นเป็นการปิดกั้นนันทยักษ์เหมตายักษ์ไม่สามารถจะข้ามไปได้ความจริงเหมตายักษ์นี่เป็นประโสดาบันสำหรับนันทยักษ์เป็นยักษ์ที่มีความดุร้ายมองลงไปเห็นพราษาทีบุตรกำลังนั่งเข้านิโรธาสมาบัติ แกก็เลยโกรธคิดว่าพระองค์นี้สมณะองค์นี้มาแกล้งเรานั่งขวางทางใจจัดการกับภาษาดิบเหมาตายักก็ห้า,หามแต่ว่านันทยักไม่ยอมตามลงไปดีภาคพื้นดินใช้กระบองตีภาษาดิบที่ทิศทานกล่าวว่ากำลังของนันทยักนั้นแต่หากว่าจะตีเขาพระสุมเมงเขาพระสุมเมงก็ยับ แต่การตีประสาทิบุบรขณะที่เข้านิโรธสมาบัติแม้แต่เส้นผมก็ไม่ไหวเมื่อตีแล้วก็ปรากฏว่าปราสาทิบุบรทั้งก็ไม่รู้ตัวกพระเข้านิโรธสมาบัติแต่ว่านันทยักษ์ถูกทนลีูบลงอเวจีมหานรกทั้งที่ยังไม่ตายรายที่ห้าได้กจินตามานวิกาจินตามานวิกานี่เป็น เป็นคนของบรรดาพวกเดรธีทั้งหลายพวกเดรธีท wow> ั้งหลายเมื่อเมื่อเมื่อองค์สมเด็จไปจอมไตรบริมศาสนดามีคนเลื่อมใสมากปรากฏว่าเขาเหล่านั้นเป็นคนขันลาบสการะเพราะคนมาสนับสนุนพระพุทธศาสนามาก เมื่อคนมาสนับสนุนมากขาดราบเสกการะก็เกิดความไม่พอใจในองค์สมเด็จพระจอมไตรหาทางทำอันตรายด้วยรการทั้งปวงจงกระทั่งส่งคนไปฆ่าพระโมคคันลาโดยคิดว่าพระโมกคันลานี่ชอบเที่ยวสวรรค์ชอบเที่ยวนรกและก็มาส่งข่าวแก่ชาวบ,บ้านทั้งหลาย เจ้บ้านทั้นหลายมีความเรื่มใสจึงพากันเข้ามานับถือพระพุทธศาสนามากเขาก็ขาดลาบไปจึงได้นัดหมายให้จินตามาในวิกาซึ่งเป็นหญิงสาวเป็นบริษัทของเขาว่าจงรรทำทีเป็นสตรีที่มีคันเอาไม้แก่นจันมากลึงเข้าอีกด้านหนึ่งแบนลั่นด้านหนึ่งโน่น แล้วเชือกผูกทำให้ืนคนกำลังมีคันแล้วก็เอาไม้มาทุกมือและทุกเท้าให้เท้าเท้าหลังเท้าหลังมือบวมเหมือนคนมีคันจริงๆยอดหญิงจินตาม,มานนวิกาเธอได้รับรางวัลจากบรรดาผู้เดฉถนทั้งหลายมาก ต้องการให้กลั่นแกล้งองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าเธอก็ไม่คิดอะไรคิดอย่างเดียวว่าเราได้เงินก็เป็นพอเรื่องเงินนิวันดาทนาหลายสังหารคนชั่วมามากเพราะว่าคนชั่วต้องต้องย่อยยับเพราะความโลภเป็นปัจจัย เพราะอะไรเพราะเงินมันบังตาไม่เห็นความดีเลยเห็นความชั่วคิดแต่อย่างเดียวว่าเราได้เงินก็แล้วกันเป็นอันว่าจินตามาวนิวการม์มาได้รับรางวัลจากบรรดาท่านเดรธีท่างหลายผู้เป็นอาจารย์เขาจัดการให้ทําอย่างนั้นเธอก็ปฏิบัติตามด้วยความเต็มใจเพราะได้รางวัลมาก <c oughs> ในวันหนึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังแสแดงพระธรรมเทศนาอยู่โฉมตรูจินตามานิเวกาเธอจึงเข้าไปยืนอยู่ไว้ไกลแล้วก็ชี้หน้ากล่าวว่าพระสมณนท่านสมณโคดมท่านจะมานั่งหน้านวนนั่งเทศอยู่พื่ประโยชน์อะไรเวลานี้ท้องไส้ของฉันก็โตขึ้นมาแล้วอีกไม่นานนักมันก็จะคลอด ฟืนตอนที่สําหรับจะอยู่ไฟก็ไม่มีที่สําหรับจะครอะก็ยังไม่มีขอท่านนี้ได้โปรดเห็นกับลูกในท้องที่เรามีร่วมกันช่วยจัดการหาสถานที่คลอดหาฟืนสําหรับอยู่ไฟนี่พระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงสันดับกระเพาะกระพงกำลังเทศอยู่ แอนดีองสมเด็จพระบรมครูจะกล่าวค้ายคานสมเด็จพระพิชิตมานยังได้มีพระพุทธตีกาตรัสว่าพระกินิดูกระน้องหญิงเรื่องที่เธอพูดว่าแต่าคตไปทําให้เธอทองนั้นคนอื่นไม่มีใครเขารู้ด้วยมีเราสองคนเท่านั้นที่รู้ร่วมกันแม้แต่พูดสมัยนี้ก็นา่าจะจมไม่ลง แต่้ว่าว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตัดเจนั้นพระอินทร์คือท้าวโกรศรีสกเท,ทวราชองค์ปัจจุบันเห็นว่าจินตววนมานเวกาการแกล้งองค์สมเด็จพระพกวันเกินคนดีจึงได้แปลงเป็นหนูตัวเล็กคลานเข้าบนิภากัดสายเชือกที่ก็ผูกท่อนแก่นจันท์กลึงไว้จนนนคล้ายนนนคนท้องขาดไม้ก็หล่นลงมา เป็นอันว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายที่ฟังเทศองค์สมเด็จพระจอมไตรก็สรงทราบว่าน,นางแกล้งพระพุทธเจ้าจึงพากันเอาก้อนดินบ้างท่อนไม้บ้างไล่ขว้างนางมางก็ไปยา,ยามวิ่งหนีถ้าวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวก็ปรากฏว่าธรณีสูบลงอเวจีมหานรกนี่เล่าสู่กันฟังมีเวลานิดหนึ่ง นอกจากนั้นก็มีอีกท่านหนึ่งก็คือที่เราฟังกันมาแล้วก็ได้แก่กะปะพีละพิกขุกคือว่าแล้วก็นี่เป็นพระนะพระดาระ่าพระพยายามด่าพระที่ขามาตาักเตือนแต่ความจริงการด่ากันเนี่ท่านปรับแค่อบัติปาจิตีเท่านั้น ในเวลาที่ท่านหลายฟังพระวิน,นัยก็จะบอกว่าเออบัดปลาจิตีนี่มันเล็กน้อยนี่แสดงก็ตกแต่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นท่านมหากบินท่านปลาที่ก็ชื่อว่ากบินนั้นไม่ใช่พระมาหากบินดาพระที่มาตักเตือนด้วยความหวังดีทั้งแม่และน้องสาวก็ช่วยกันดาพระ เป็นอนันว่าทั้งสามท่านนี้เมื่อตายจากความเป็นคนก็ลงไปเสวยทุกเวทนาแนวเวจีมหานรกเป็นอนันว่าเรื่องการลงอเวจีบรรดาเพื่อนบิสุสมณเณรทั้งหลายจงอย่าปรมามทตในพระธรรมวินัยคิดว่าเป็นร,รมเล็กน้อยเครื่องบัดปายตีที่ก็บอกกันว่าสแสดงาบาัดตกนี่ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นสิ่งสแสดงาบาัดก็ตกนรกอย่างกะปีละพิโค ดิพิโคชื่อว่ากบินเรือว่าพี่น้องสาวก,กับแม่ของพระกบ,บินเป็นต้นเวลาบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผลแห่งการเสวยทุกเวทนาแนวเวจีมหานรกเราจะพัฒนากันไปยังไงมันก็ไม่จบเพราะเรื่องราวมันมีมากสำหรับเ,เรื่องราวของอเวจีมหานรกนี้ก็จะเว้นไว้แต่เพียงเท่านี้คือนรกขุมใหญ่ ต่อไปก็จะนำเรื่องราวนนรกบริวารมาพูดให้ท่านฟังตามพระบาลีสำหรับวันนี้การเวลาก็ยุตก็หมดเสร็แล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีจิตบริสุทธิ์จงมีแดบ,บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดีต่อที่นี้ไปขมรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เตรียมตัวเตรียมใจสม,มาทานรกรรมฐานแล้วก็รับฟังคำแนะนำและกรรมฐานในอสุบสิประการต่อไป